สวัสดีพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัดพี่น้องมื้อนี้มาฮอดจอดถึงมาสอดอยู่บันเซพี่น้องบันเซมีงานแข่งเรือออกพรรษามีหมอลำพร้อมพี่น้อง อืมมาสาวหน้าลาวสิสาวหน้าลาวสิพาไปย่างเบิงพ่อค้าแม่ค้ามาตะบันเจงเพ่งนะพี่น้องพุ่นน่ะขายหยังน้อพ่อค้าให้เส้นเนี่ย ทางเขาพี่น้องทางเขาเออทางเขาเจนันอืมอันนี้มันมีน้ำนี่แจกเด้อพี่น้องอยู่กองหน่วยการแบบหลายเลยแซ่บของเพิ่นอยู่ชาเย็น อืมเจนันขายยำมะม่วง บักดันดอง บักต้มบักถั่วโอ้ยเว้าไทยเหรอสาวหน้าลาวเว้าไทยเหรอพี่น้องเอ้ยนางรำกำลังไหวคู่ไหวขั้นพี่น้องมันกำลังไหวคู่ไหวคันพี่น้องว่างหันเขาเปิดเครื่องเสียงสาวหน้าลาวเสียงดังโพดว่างหันนี่มีหมอลำอุบลสายันเซานักร้องไฟยิ่งคือสิแม่นจ๋าสุนารีเด้อพี่น้องจ๋าสุนารีแต่ว่าอันนักร้องไฟสาวสาวหน้าลาวคือบ่แน่ใจพี่น้องว่าจ๋าสุนารีนี่เคยมาแล้วปีที่แล้วนางรำน่ารักสวยหวานหวานกรุบกริบมาในชุดสีแดงนะจ๊ะมาในชุดสีแดงจ้าอืมหันมาลำบนสายยันเศร้าพี่น้องอ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเจ้าสิไปเปิดงานอยู่กองอำนวยการหมองหันเดี๋ยวสาวนาแล้วสิไปไทยเอ่อเอ่อกลุ่มลูกๆหลานเขาเจ้าสิลำเซิงสู่เบิงเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า <laughs> มือขวาได้นี่มือขวาตัวอืมปลาลำอีที่พี่น้องพี่ไก่นี่หันหน้าไปไปทางปุ่นปีนี้หันหน้ามาทางพี่อืมขบวนเออขบวนฟ้อนก็คือสิอยู่นี่หมอลำผู้หญิงกับจาสุนารีพี่น้องแต่ว่าหมอลำผู้ชายสาวหน้าลาวคือคือบ่จักล่ะ
กินได้หลายทางกินเหล้าเมาข้างหันใจกันเหม็นบัด
อืม เดี๋ยวเราไปเบิ่งท่าเซกันพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นเส้นชัย สิสิสิแข่งมาตั้งแต่ แต่พู้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหน้าลาวสิ สิมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งอยู่เด้อบัดบัดบัดเขาเจ้าแข่ง แข่งมาแต่พู้นล่ะพี่น้องเอาซูมเบิ่ง น่ะ เห็นเส้นบ่ อ่า ก็จะตึ๊ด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  มาเข้าเส้นชัยอยู่นี่ อยู่นี่ก็จะเป็นประรำพิธีเป็นคณะกรรมการ แข่งเรือพี่น้องนี่เรือแนวนี้เขาเอิ้นเรือหยัง สาวหน้าลาวคือบ่รู้จักเรือ เรือหยัง <laughs> เรือหาปลาเหรอ <laughs> บ่แม่น ดูสิพี่น้องเอ๋ย เอาความจำให้แหน่ เห็นสาวหน้าลาวบ่พี่น้อง วิวดีวิวสวย แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันบ่ได้เป็นท่าจั่งซี้เดะพี่น้อง มันสิเป็นเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดหม้องนี้หั้นนะ เออ พอเฮ็ดหม้องนี้แล้วก็ มีความสว่างไสวดูดี เออ ถ่ายรูปก็ดีงามเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ อืม อยู่บ้านเซ ตำบลเชียงเพ็ง อำเภอป่าติ้ว ยโสธรเด้อพี่น้อง อืม บ้านเซหมู่สอง ใต้บ้านเชียงเพ็งลงมานิดหนึ่ง <laughs> เอาเดี๋ยว อ่า คลิปหน้าสาวหน้าลาวสิสิมา พาพี่พาน้องมาเบิ่งเอ่อเขาเจ้าฟ้อนเปิดงานเด้อพี่น้องมื้อนี้เขาเจ้า จัดมา จัดได้ว่ามื้อนี้มีการ รำ รำสวยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวหน้าลาวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซะก่อน ไปก่อนจ้า